โอ้
ที่ไม่เป็นอยู่แล้ว
เข้าไวว่าอะไรแล้วนะ
โอ้โห ขอโทษขอโทษขอโทษ
ดีแล้วดีแล้วเอาเริ่มเลยนะเอามาค่ะบอยค่ะวันนี้ค่ะ
แซวเล่นแซวเล่น ครับผม
มาอีกหนึ่งกิจกรรม
ไฮเออร์ค่ะให้เธอ
ครับผมก็ในฐานะที่เป็นตัวแทนนะครับเป็น brand ambassador ของ Haier นะครับก็ได้ทำกิจกรรมกับทาง Haier มาก็ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่า Haier ก็จะมีกิจกรรมที่เป็นกิจกรรม CSR ตอบแทนสังคม ค่อนข้างเยอะทำให้ผมรู้สึกดีตรงนี้ด้วยนะครับก็ Haier ก็จะมีโครงการที่ชื่อว่า Haier ให้เธอนะครับเป็นโครงการที่ทำขึ้นมาเพื่อตอบแทนสังคมนะครับไม่ว่าจะเป็นการบริจาคอุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับหรือว่ามีการบริจาคถุงยังชีพนะฮะแต่ว่าปีนี้ครับก็โครงการ Haier ให้เธอนะครับก็มาร่วมกับสภากาชาดไทยเป็นครั้งแรกครับก็มาร่วมเป็นกระบอกเสียงครับในการที่จะเชิญชวน คนไทยทุกๆคนเลยครับให้มาร่วมบริจาคเลือดด้วยกันนะครับผมเพราะว่าโดยเฉพาะในช่วงนี้นะฮะที่เป็นภาวะที่คลังเลือดค่อนข้างขาดแคลนนะฮะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นภาวะของสถานการณ์โควิดก็ตามที่ทำให้หลายๆคนอาจจะ
ก็มาถ่าย
ไม่กล้าหรือว่าอาจจะมีความกลัวที่อาจจะออกมาบริจาคเลือดหรือว่าบางทีเนี่ย ศูนย์รับบริจาคก็อาจจะเดินทางไปยากหรือว่าศูนย์เคลื่อนที่ก็อาจจะเดินทางไม่ได้เพราะในสถานการณ์แบบนี้นะฮะก็อยากจะเชิญชวนคนไทยทุกคนครับให้ออกมาบริจาคเลือดกันเยอะๆนะครับเพราะว่าเลือดของคุณเนี่ย
ไม่เห็น
อาจจะแค่ถุงหรือ2ถุงนะฮะสามารถต่อชีวิตให้คนได้อีกหลายชีวิตเลยครับผม
อย่างบอยบริจาคได้บ่อยไหมคะหรือยังไง
ของผมก็คือ
บอยไม่เคยจอยไม่
อ่าทำ ขอโทษก็นึกว่าก็เห็นเจมเกตบริจาคบ่อย
ไม่เคยรู้มาก่อนใช่ไหม ไม่เยอะเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่ะ เชิญชวน
เชิญชวนเลยบอย
อ่ะ ครับผม
จริงเหรอ ก็เบรก
ครับผมก็เชิญชวนนะครับทุกๆคนนะครับคนไทยทุกคนให้มาร่วมบริจาคเลือดกันนะครับกับตอนนี้โครงการ Haier ให้เธอนะครับก็จัดอยู่ที่สภากาชาดไทยนะครับตั้งแต่วันที่ 11 ถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์นี้นะฮะใครที่มาร่วมบริจาคเลือดเนี่ยก็จะได้ tote bag น่ารักน่ารักจาก Haier ไปด้วยนะครับก็มาร่วมบริจาคเลือดกันเยอะๆครับผม
โอเคค่ะช่วงนี้ดูเด็กจังเลยเนาะ
มีความรักมัน
ปกติปกติ
ดูเด็กลงไปนิดนึง
ความรัก มีความรักแล้วดูเด็กอ่ะ
ช่วยหรือเปล่า เอาเริ่มละ
ปกติปกติปกติครับ
จริงไหมพี่บอยที่เขาบอกว่าคนมีความรักมักจะดูเด็กลงไป
ไม่ผมก็อายุเท่าเดิม
แต่หน้าตาเด็กไง
ก็จริง
แต่หน้ามันดูสดใสมากขึ้น
ฮะ ก็อาจจะแบบว่าเป็นช่วงที่เราได้ทำอะไรแล้วก็มันก็แน่นอนพอเวลามันมีเรื่องราวอะไรดีๆอย่างนี้มันก็จะแบบเหมือนกับเราก็ได้มีความผ่อนคลายในตัวเองด้วยมั้งครับ
มีความสุขมาก
เหมือนแพรวาเขาแซวว่า
ก็มีความสุข
ลุงแห้งมานานช่วงนี้ดูกระชุ่มกระชวย
ฮะ
ลงแห้งมานะ
สดใสมีความสุขอะไรเงี้ย
อ๋อ บอกแพรวาว่าไปดูลุงข้างๆตัวเองก่อน
แต่เขาบอกว่าเราคลั่งรักเรารู้สึกเราคลั่งรักไหม
คือความจริงแล้วผมก็อาจจะไม่ได้เป็นคนที่แบบคลั่งรักอะไรมากแต่ว่าคือหลายๆผมว่าอาจจะเป็นเรื่องว่าหลายๆคนแต่ผมเป็นคนที่ ทุ่มเทให้ความรักแหละแต่ว่าอาจจะเป็นว่าหลายๆคนอาจจะไม่ได้เห็นภาพผมในมุมแบบนี้
ใช่
อาจจะไม่เคยเห็นเลยแต่พอมาเห็นเขาอาจจะแบบมีการแซวกันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถามว่าผมทุ่มเทให้ความรักไหมก็ทุ่มเทแหละเราก็จริงจังเราก็รู้สึก happy กับ moment นี้ครับผม
ติดแฟนไหมคะติดแฟนไหมคะ
ฮะ
ติดแฟน
ยังไม่ได้เป็นแฟนยังไม่ได้เป็นแฟนยัง
อ้าว
ใจเย็นเย็นใจเย็น
แต่ว่าถ้าเป็นแฟนก็คือติดแฟน
อ้าวตอนนี้ยังไม่ใช่ แฟนอีกเหรอบอย
แต่ถ้ามีแฟนเป็นคนติดแฟน
ยัง
อ่ะงั้นพี่ขอย้อนถามก่อนไปเจอกันไปจีบอะไรกันตอนไหน
อ้าว
คือที่บอกว่าก็คือตามที่เคยบอกไปเลยครับคือ ความจริงคือรู้จักกันอยู่แล้วต้องเคยเจอกันอยู่แล้วเพราะว่าคือเฟย์เขาก็ทำงานอยู่ในวงการมานานเราก็ทำงานในตรงนี้อะไรเงี้ยก็มีเจอกันบ้างตามอีเวนต์อะไรเงี้ยก็รู้จักกันบ้างอยู่แล้วแต่ว่าที่ได้รู้จักกันมากขึ้นเพราะว่า ไปรู้ว่าเขาเป็นเพื่อนของเพื่อนในกลุ่มเดียวกันอะไรเงี้ยก็เหมือนกับมี connection ขึ้นมาครับผมก็เลยได้มีโอกาสทำความรู้จักกันมากขึ้นพอเราได้ทำความรู้จักกันมากขึ้นก็รู้จักนิสัยกันมากขึ้นอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกชอบ
เฮียมันทำไมถึงยังไม่เรียกแฟนนะคะเฮีย
ยังไม่ได้คือยัง
ยังไม่ขอ
ไม่ได้ขอเป็นแฟนอะใช่
วาเลนไทน์นี้ป่ะ
ยังไม่รู้ครับก็คือยังความจริงแล้วก็อยู่ในสถานะแบบเป็นคนคุยกันอยู่แต่ว่าก็สนิทกันมากขึ้นครับก็แบบมีโอกาสได้เจอกันมากขึ้นได้ไปไหนมาไหนด้วยกันมากขึ้นสนิทกันมากขึ้น
อย่างมันคือคลิกอะไรกันไปคลิกอะไรกันตรง
แต่หลายคนบอกว่าเอาไปเปิดตัวกับเพื่อนๆแก๊งคนดีแล้วมันเหมือนกับว่าเราระบุสถานะไปแล้วไหมคะว่าแบบพิเศษขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อก็คงไม่ได้ถึงขั้นแบบระบุสถานะหรือว่าอะไรแต่ว่า พอดีวันนั้นก็คือมีการชวนๆกันว่าใครว่างแบบไปกินข้าวกันไหมก็จะมีไปคุยงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ ก็เชิญชวนๆกันไปแต่ว่าก็คือการไปกินข้าวด้วยกันมันก็อาจจะไม่ได้ถึงขั้นว่าเป็นการระบุสถานะหรือว่าอะไรแต่ว่า ถามว่า มันก็คงเป็นอะไรที่สนิทมากขึ้นแหละถึงตรงจุดที่ว่า เขามาเจอเพื่อนผมได้ผมมาเจอเพื่อนเขาได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็น่าจะแสดงความถึงความสนิทมากขึ้น
เขาเข้ากับเพื่อนเราได้ไหมคะ
ก็เข้าได้นะเพราะว่าความจริงแล้วเฟย์เขาก็ได้รู้จัก เพื่อนๆผมอยู่บ้างอยู่แล้วอะฮะแบบก็คือคนในวงการด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
เจอแม่หรือยังบอย
เคยเจอแล้วครับเคยเจอแล้วครับ
เป็นไงบ้างแม่ว่าไงบ้าง
เคยเจอเพราะว่าตอนนั้นพอดีเฟย์เขาไปถ่ายงานที่สตูผมครับแล้วก็แม่ก็อยู่ที่สตูอะไรอย่างเงี้ยก็มีพูดคุยกันเขาก็มีพูดคุยกันมี ทักทายพูดคุยกัน
แนะนำแม่ว่าอะไร
แม่ก็รู้ว่าคือแบบคนที่เราจีบอยู่อะไรเงี้ยคนที่เราคุยอยู่อะไรเงี้ยแม่รู้อยู่แล้ว
แล้วแม่มาถามเราเพิ่มเติมไหมคะว่ายังไงแล้ว
เขาก็มีถามบ้างครับว่าแบบเป็นยังไงบ้างคุยแล้วเป็นยังไงบ้าง
แล้วผ่านด่านหมวยยังหมวยว่าไงบ้างหมวยโอเคไหมหมวยไม่ไฟเขียวไหมคนนี้
เขาไฟเขียวไหมคะคนนี้เขาโอเคไหม
ใหม่ก็โอเควันใหม่ก็เคยเจอแล้ววันใหม่เจอครั้งแรกก็ไปเล่นด้วยเลยอะไรเงี้ยวันใหม่เขาเป็นคนสนิทคนง่ายอยู่แล้วครับแล้วก็ เขาก็จะแบบ ผมก็จะแบบถามว่าเจอพี่เฟย์ชอบไหมอะไรอย่างเงี้ยวันใหม่ก็บอกชอบชอบ
สบายใจ
แม่เกร
ผ่านด่านนี้คือสบายใจที่สุดแล้วน้องวันใหม่
ความจริงวันใหม่พอโตขึ้นเขาก็มีความเข้าใจมากขึ้นแหละผมว่าใช่
แม่เกรเขาเตรียมไว้ตั้งกี่สิบบาทแม่งานทิพย์จะต้องขนาดไหน
แม่เกสเหรอฮะเตรียมทุ่มหนักเลยเหรอฮะ
เออไม่เจอทุกหนักเลย
อาจจะเป็นเพราะว่าเกสเขาไม่ยอมที่จะมีเป็นตัวเป็นตนก็ได้แม่ถึงต้องยอมทุ่มทองขนาดนี้
เออ
เออแล้ววันนั้นยังไงเล่าถึง moment ที่แบบจับพี่เกดนั่งโสดโดดเดี่ยว
ก็คือเอาถ้าพูดตรงๆวันนั้นที่เราชวนกันไปก็คือเป็นแก๊งที่เราทำรายการด้วยกันใช่ไหมฮะความจริงก็คือมีแค่เกสคนเดียวที่แบบ ยัง
ไม่มีเป็นตัวเป็นตน
ไม่เปิดเผยตัวตนออกมาเฮ้ยไม่ลอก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 
แสดงว่ามีอ่ะ บอยต้อง
ลอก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 หมายถึงว่า
บอกแล้ว
เออ
เขาก็ยังไม่ได้มีแฟนแหละอะ
เออ
นะครับก็เขาก็เป็นคนเดียวที่แบบตรงนั้นก็เลยเราก็เลยจับเขานั่งเก้าอี้แบบก็แกล้งๆเขาอะแซว
ตอนนี้คนทั้งประเทศสงสารพี่เกดแล้วนะ
อย่าไปสงสารมัน
แต่เกรซเขาเป็นคนปั่นเลยนะว่าเรา
เพราะอะไรอ่ะ
ตัวดีตัวดี
อะข้างรักอะไรเงี้ยเกรซแต่เขาเป็นคนปั่นข่าวนี้เลยนะว่าบอยข้างรักอ่ะ
ฮะ คือผมคลั่งรักไหมก็อย่างที่บอกไปผมว่าน่าจะเป็นมุมที่คนไม่ค่อยเห็นมากกว่าแต่ตัวเราเองอ่ะเราก็อินแหละอ่ะผมพูดตรงๆว่าเราแล้วก็ยิ่งด้วยตัวของเฟย์เองด้วยอะไรเงี้ยที่เราคุยแล้วเรารู้สึกว่าคลิกมากน้องเขาเป็นคนน่ารักนิสัยดีมากอะไรเงี้ยเราก็คุยเราก็คลิกเราก็อินกับ moment ตรงนี้ครับ
แต่เรารู้สึกไหมพี่ว่าแบบเรามุ้งมิ้งขึ้นอะไรอย่างเงี้
อย่าง
เออใช่ทุกคนมองว่าบอยมุ้งมิ้งขึ้นอ่ะ
ย
มุ้งมิ้งขึ้นคือผมอาจจะไม่ได้เชิงมุ้งมิ้งมากขึ้นแต่ว่าผมอาจจะเป็นเนี่ยพอมาตั้งแต่ที่มาสัมภาษณ์เรื่องเนี้ย
ค่ะ
ก็เลยเหมือนรู้ว่าตัวเองอ่ะเป็นคนที่พูดเรื่องนี้ออกสื่อไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่มันเขินเอาจริงๆพอพูดแล้วก็เขินอะไรอย่างเงี้ยเหงื่อแตกเลย
อย่างตรงไหนของเฟย์ครับที่ทำให้เรารู้สึกว่าชอบผู้หญิงคนนี้คนนี้ใช่เลยอะไรเงี้ย มันรวมตรงไหนใช่ไหม
ก็คืออย่างแรกเลยที่รู้สึกก็คือหนึ่งคือเราคุยกันถูกคอใช่ไหมครับคุยกันภาษาเดียวกันแล้วก็สองชอบที่เขาเป็นคนจิตใจดีเขาเป็นคนแบบ เป็นคนใจกว้างเป็นคนแบบว่าเป็นคนจิตใจน่ารักอ่ะเขาเป็นคนแบบ มองโลกในแง่บวกอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะแบบชอบเขาด้วย
ชอบอะไรที่สุด
ความจริงแล้วก็ชอบความเป็นคนจิตใจดีของเขาครับอันนี้คือที่ชอบตรงนี้ที่สุด
เป็นช่วงที่ศึกษาที่เรียนรู้ซึ่งกันและกันน่ะมันมีอะไรที่ต้องปรับเข้าหากันบ้างไหมบอยเราต้องปรับเข้าหาเขามากกว่า
แต่เหมือน
อ๋อก็เป็นธรรมดาครับทุกๆคนนะทุกๆคู่ก็ต้องมีการแบบปรับเข้าหากัน
เขาหรือ
แต่ไม่มีแต่ยังไม่เป็นแฟนแต่เราห่วงเขาหนักมากเลยนะชุดว่ายน้ำนี่คือแซวยับเมนตลอด
อยู่แล้ว <laughs> ก็มีแซวบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือ เราก็ไม่ได้ไป เราก็ไม่ได้มีสิทธิ์จะไปจำกัดอะไรกับเขาอยู่แล้วนะครับก็เป็นไลฟ์สไตล์เขาซึ่งเราก็ชอบที่เขาเป็นแบบนี้อยู่แล้วแต่ว่า เราก็มีไปแซวบ้างแซวแบบเอ้ยแบบว่าไปเที่ยวที่หน้าหนาวบ้างที่หนาวๆบ้างนะนู่นนี่อะไรเงี้ยก็มีแซวๆบ้างครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วคือเราก็ชอบเขาที่เขาเป็นแบบนี้แล้วเราก็เคารพในการตัดสินใจของเขาอะไร
แต่อย่าถ้าบอยมีแฟนบอยจะไม่ชอบให้แฟนแต่งตัวว่าวิวหรือโป๊หรืออะไรอย่างงี้ไหม
ก็ห่วงเลยเนาะพี่บอย
ก็ความจริงแล้วก็
ใช่
ยิ่งน้อย ยิ่ง
ปกปิดเยอะแล้วอะไรยิ่งดี
ว่า ปกปิดเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ขึ้นอยู่การตัดสินใจของเขา
น้องรู้ไหมว่าเราห่วงน้องรู้ไหมว่า
ฮะ
น้องว่ายังไงบ้างพอเราโพส
เขาห่วงเออเราว่าไง
เขาก็รับรู้ว่าเราก็แซวๆอะไรอย่างเงี้ยครับคือเราก็ไม่ได้แบบไปแบบ จริงจังขนาดนั้นหรือว่าอะไรแบบหมายถึงว่าไม่ได้ไปห่วงจริงจังเขาก็พอรู้บ้างเขาก็แบบ แต่เหมือนกับเอาจริงๆเราก็รู้อะ รู้จักเขาใน ระดับหนึ่งว่า
คือเขาไม่ใช่สายเซ็กซี่
เขาเป็นยังไงอะไรอย่างงี้ใช่ครับเขาก็เป็นเชิงเป็นแนวน่ารักๆอะไรอย่างเงี้ย
ยังเหมือนเวลาเราอยู่กับเขาเราไม่เป็นแบบว่าเขาบอกว่าเราเป็นอีก character หนึ่งเลยไม่ได้แบบเป็นเกรียนอะไรอย่างเงี้ยเราเป็นอีก character หนึ่งเลยเป็นไง
คือ ผมก็จะเป็น ส่วนใหญ่ที่เวลาคนเห็นผมออกสื่อก็จะเป็นในมุมที่ค่อนข้างแบบว่าเฮเฮฮาฮาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าความจริงผมก็มีอีกมุมหนึ่งที่เป็นมุมที่ค่อนข้างแบบเป็นคนจริงจังเป็นคนแบบว่า นิ่งๆก็มีอะไรอย่างเงี้ยทีนี้คือในบางทีที่เราอยู่กับเขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบไปตลกติงต๊องตลอดก็ไม่ได้เงี้ยเราก็จะมีมุมของเราที่เป็นมุมผู้ใหญ่ เราก็มีมุมผู้ใหญ่ที่อยากให้เขารู้ว่าเราก็สามารถที่จะปกป้องดูแลเขาได้ด้วย
มีแผนจะขอเป็นแฟนไหมคะ
อะไรนะ
มีแผนจะขอเป็นแฟนไหมคะ
เมื่อไหร่อะไรยังไง
แล้วก็มัน ผมว่าไอ้เรื่องนั้นอะวันหนึ่งมันก็ต้องมีอยู่แล้วครับแต่ว่ามันก็เป็นรอไปเป็นตามจังหวะแล้วก็เวลาที่เหมาะสมดีกว่าก็ยังไม่ได้อยากไปเร่งมากทุกวันนี้ที่คุยกัน ได้ทำกิจกรรมด้วยกันไปไหนมาไหนด้วยกันมันก็ happy มีความสุข อยู่แล้วครับไอ้ตรงที่ว่าจะมา เป็นคำจำกัดความขึ้นมาวันหนึ่งผมว่ามันก็ต้องมีแต่ว่าเอาไว้เดี๋ยวพอมันถึงจังหวะที่เหมาะสมมันถึงวันที่ใช่ที่เดี๋ยวมันก็เกิดขึ้นเองฮะเดี๋ยววันนั้นผมก็ ถ้ามันเกิดผมก็บอกแน่นอน
อย่างมารับไปทานข้าวอะไรอย่างเงี้ยเวลาจะส่งกลับบ้านต้องส่งตรงเวลาไหม
14นี้ บอย
อะไรนะ
เวลาแบบไปส่งที่บ้านน้องต้องส่งตรงเวลาไหมเดี๋ยวที่บ้านเขาว่าอะไร
อ๋อคือความจริงแล้วก็เวลาไปส่งก็ต้องดูนะว่าแบบไม่ไปส่งดึกเกินหรือว่าอะไรแล้วเราก็ต้องมีความเกรงใจเพราะว่า เรา ยังไงดีอะแบบชวนลูกสาวบ้านเขาออกมากินข้าวก็ต้องกลับแบบไม่ดึกมากอะไรอย่างเงี้ยก็ต้อง
ไม่เกินกี่โมงไม่เกินกี่ทุ่ม
ไม่ได้มีระบุครับก็แล้วแต่แต่ว่าคือก็จะไม่ดึกมาก
แต่เราทำหน้าที่เป็นแบบว่าคนแบบ
เกรงใจ
ขับรถ
ขับรถเป็นสารถีให้เฟย์เพราะว่าเฟย์เขาต้องนั่งขับรถไม่เป็น
ดูแล
อ๋อใช่คือเฟย์เขาขับรถไม่เป็นใช่ครับก็จะมีคือในบางทีที่เขาไปกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับไปกินข้าวแล้วก็อาจจะมีการกลับมืดบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราแล้วเขาก็จะบอกเขาจะกลับ
ก็ไปรับ
Grab เราก็จะบอกว่า เป็นผู้หญิงอะแล้วก็แบบไม่อยาก ให้แบบกลับคนเดียวตอนกลางคืนอย่างเงี้ยก็จะมีถ้าเราว่างเราก็จะขับออกไปรับ
ทำให้เป็นเหมือนกันรับหน่อย
มาส่ง ฮะ ทำไม่เป็น
นั่งแท็กซี่
เหรอ BTS
อ่ะบอย
วาเลนไทน์นี้มันจะพิเศษกว่าทุกปียังไงคะเพราะว่าเราก็คือแบบ
14แล้วเนี่ยวาเลนไทน์แรกของเราด้วยในรักครั้งนี้ด้วยนะ กดดันไหมบอย
ฮะก็ไม่ได้เชิงกดดันนะครับคือ สำหรับผมแล้วคือด้วยผมอายุเท่านี้แล้วด้วยเนาะคือผมก็
ดูเสียงแบบ
คือ
เป็นผู้ใหญ่มากเลยอ่ะ
ไม่คือผมไม่ได้เรียกว่าไงดีอะ ถามว่าคือผู้หญิงทุกคนอะผมว่าชอบให้ความสำคัญกับเทศกาลนี้แต่ตัวผมเองอะผมก็คือรู้ว่าเขาก็
ใช่
ให้ความสำคัญกับเทศกาลนี้เราก็แต่คือเราก็ไม่ได้อะไรยิ่งใหญ่อะก็คือมีนัดกินข้าวกันอะไรว่ากันไป แบบตามเทศกาล
เรียกว่าวาเลนไทน์ปีนี้ไม่เหงา
ก็ไม่เหงาไม่เหงา
ไม่เหงา
จากที่เหงามากี่ปี
โอนนานมาก
ทำตัวถูกไหม
เป็นตัวเลข
ถูกไหม
ผมคิดว่ามันก็คงไม่ได้แบบต่างจากเวลาเราไปทานข้าวด้วยกันมากเท่าไหร่แต่อาจจะแบบมีความพิเศษมากขึ้นคล้ายๆกับตอนวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็เป็นเทศกาลวาเลนไทน์อะไรประมาณนี้
เตรียมร้านจองดอกไม้อะไร
ก็มีแบบมีเตรียมแบบจองร้านอาหารกันไว้นู่นนี่อะไรนู่นนี่ครับประมาณนั้นประมาณนั้น
มีซีนเซอร์ไพรส์อะไรไหม
<laughs> อาจจะไม่คงไม่ได้ถึงขั้นนั้นครับก็แบบคงไปทานข้าวกันแบบว่าคือเพราะว่าด้วยความที่ผมกับเฟย์ก็ค่อนข้างแบบ เราไลฟ์สไตล์เราก็ค่อนข้างแบบ simple simple ด้วยสบายๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วปกติวาเลนไทน์บอยทำอะไรถ้าสมมติเราไม่ได้มีแฟนก่อนนั้นเนี่ย
ก็ถ้าไม่ทำงานก็ไม่ทำอะไร
อ่า
อยู่เฉยๆปีนี้ก็
ปีนี้ก็เลยไม่รับงานเลย
ไม่ได้มีงานติดต่อมา ก็พอดีเลย
เอาแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็มีงานคู่ติดต่อมาแล้วเหมือนกัน
มี
รูปคู่ครั้งแรกค่ะเป็นไง
อ๋อ มีครับก็มีงานคู่ติดต่อเข้ามาบ้างครับก็มีแบบมีทั้งงานลงโพสต์รีวิวลง Instagram อะไรอย่างเงี้ยหรือว่า งานอีเวนต์ก็มีติดต่อเข้ามาครับใช่
เป็นไงคะแบบบรรยากาศการแบบ
ว่า ทำงานด้วยกัน
ทำงานด้วยกันแบบกับคู่ของเรา
เออก็ดีครับแต่มันก็มีความเกร็งๆบ้างนิดหน่อยเนาะ
เขินไหมอ่ะ
เออก็มีเขินๆบ้างเนาะเพราะว่าแบบคือ เอาถ้าเอาจริงๆผมก็ ไม่เคยทำงานกับคนที่
เราคุย
คุยด้วยเอออะไรอย่างเงี้ยก็เป็นครั้งแรกมันก็จะมีความแบบ มีความ เกร็งๆนิดนึงเพราะว่า
แล้วเป็นธีมคู่รักอ่ะ
ฮะ
แล้วเป็นธีมคู่รัก
ธีมคู่รัก
อะฮะๆเพราะว่าแบบคือทำงานใช่ไหมแบบทีมงานสายตาก็จับจ้องเราก็แบบมีความเกร็งๆเหมือนกัน
เขาบิวไหมเขาบิวยังไงไหมตอนถ่าย
ก็ไม่แต่ว่าคือโอเคก็คือแต่ด้วยความที่เฟย์เขาก็ทำงานมาเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็ต่างคนก็รู้ว่าอะเป็นการทำงาน
เราน่าจะเยอะกว่าเขานะ
ฮะ
เราน่าจะทำงานเยอะกว่าเขานะ
<chuckles> แต่เราก็มีความเกร็งๆอะครับมีความเกร็งๆอยู่
พอมาดูรูปแล้วแบบเอ๊ยยังไงหรือเปล่าแบบพอแบบรูปที่ถ่ายออกมาแบบมีความ
อ๋
เซ็ตความหลังอะไร
เขินหรือยัง
อ
อย่างเงี้ยค่ะพี่บอย
ไงไหมคะในความรู้สึกเรา
ดูแล้วเออก็น่ารักดีอะไรอย่างงี้น่ารักดี
จะมีรูปคู่อื่นที่ไม่ใช่รูปงานไหม
ก็เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน
วาเลนไทน์มาไหมวาเลนไทน์มาไหม
รอ เดี๋ยวคิดดูก่อน
ต้องมาแล้วแหละ
ตามโอกาส
คงมาตามโอกาสผมว่ามาตามผมว่ามันจะมาตามจังหวะระยะเวลาตามโอกาสนะครับแต่ว่า คือแต่ยังไงคือแบบ เออ เราก็ไม่ได้ ไม่ได้มีอะไรที่แบบปกปิดหรืออะไรอยู่แล้วก็เป็นไปตามจังหวะตามโอกาสดีกว่า
มีติดต่อเข้ามาเยอะไหมคะงานคู่
งาน
ก็มีบ้างนะครับมีบ้างเรื่อยๆครับผมมีบ้างเรื่อยๆ
คุณโฟกัสเรื่องความรักเยอะขึ้นนะแบบตัวบอยรู้สึกยังไงบ้างอะต่อไปความรักของคู่เราเนี่ยอาจจะต้องถูกคนโฟกัสบ่อยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ คือเราก็ทำตัวปกตินะครับคือ ก็เข้าใจว่าทำงานตรงนี้แน่นอนก็อาจเวลามีเรื่องราวมีความร่งความรักอะไรมันก็อาจจะเป็นเรื่องที่โดนจับตามองโดยส่วนตัวผมก็โดนถามเรื่องนี้มาตลอดนะครับแต่ว่าแค่ตอนนี้สถานะมันอาจจะเปลี่ยนไป นะครับผม แต่ว่ามันก็อาจจะคงไม่ได้ถึงขั้นแบบมาทำให้การใช้ชีวิตหรือว่าการทำกิจกรรมร่วมกันมันต้องเปลี่ยนไปก็คงเหมือนเดิมครับก็อยากไปไหนก็ไปอยากทานอะไรก็ทานเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยแค่เราทำทุกอย่างให้มันอยู่ในกรอบความเหมาะสม
พี่บอยค่ะ
ครับผม
เวลาจะ
ตามรู้สึกจริงๆเลยกับความรักครั้งนี้เรามองไกลถึงแต่งงานเลยไหม
<chuckles> คือเรื่องความเอาเป็นว่าไอ้เรื่องความจริงจังอะเราจริงจังแน่นอนครับเราก็ผมเชื่อว่าทุกๆคู่ทุกๆคนน่ะ คบกันคุยกันน่ะมันมองไกลกันทุกคู่แหละนะครับแบบ ยังไงก็มันไม่มีใคร คบกันแล้วแบบ จะมองว่ามันจะจบเมื่อไหร่มันไม่มีหรอกมันก็อยากจะแบบให้ go on กันไปเรื่อยๆครับผมเชื่อว่าทุกคู่เป็นอย่างนั้นผมเองก็เหมือนกันก็เราก็ค่อยๆดูกันไปอะครับก็เป็นไปได้ก็อยากจะให้ go on กันไปเรื่อยๆครับผม
มีภาพเขาเป็นเจ้าสาวไหมคะ
<laughs> ใจเย็นๆคุณจอย
เชียร์ไงเชียร์
<laughs> ครับผมก็
ต่อ
ถ้าเป็นไปได้
อืม
ก็อยากจะให้เป็นอย่างนั้นครับก็เป็นสิ่งที่ผมว่า ทุกๆคู่ที่สร้าง moment สร้างความรักด้วยกันก็อยากจะมีจุดนั้นที่แบบได้ go on ไปด้วยกันเรื่อยๆตลอดไป
บอยเคยถามน้องไหมว่าน้องประทับใจอะไรในตัวเรา เคยถาม
เคยคุยกันบ้างไหมอะ
ก็ ความจริงก็มีเคยถามบ้างครับผมเอาเท่าที่เขาเคยบอกผมก็คือเขาก็บอกผมว่าแบบผมดูแลเขาดีอะไรอย่างเงี้ยผมแบบ ประมาณนี้เรื่องแบบว่าผมแบบเอาใจใส่แล้วก็ดูแลเขาดีแล้วก็แบบ ประมาณช่วงแถวๆนี้ครับผม
เขินนะเวลาพูดถึงความรักนะ
ดูเสียทรงนะดูเสียทรง
พูดไม่ค่อยกล้าพูดเรื่องตัวเองเท่าไหร่
โอเคไหม
โอเคโอเคนะทุกคนโอเคนะโอเคค่ะ
ไม่ละ ถามเรื่องที่ให้อั่งเปาแม่หน่อย
ครับ
เป็นไงคะ
ทำไมให้เยอะจริง
ก็ความจริงแล้วให้อั่งเปาแม่ทุกปีครับแต่ว่าขึ้นอยู่กับว่า ปีไหนให้เท่าไร ให้เดียวหรือให้รวมๆกับหน่องพัดก็แล้วแต่ปีนี้ก็
แยกเดี่ยว
แยกเดี่ยวก็ตามจังหวะตามโอกาส
ทำไมเป็นเลขนั้นนะคะ
เออเลข
อ๋อเป็นเลขนั้นคือความจริงแล้วไม่ได้มีความหมายหรือ meaning อะไรครับ พอดีว่า ปกติผมให้แม่เป็นคนที่บริหารจัดการเรื่องการเงินของผมอยู่แล้วครับแล้วก็พอดีมันมีเงิน ก้อนคือผมให้แม่เนี่ย
เก้า
1,699,999ความจริงมันมาจากเลข 1,700,000 ครับพอดีว่ามันเป็นเงินก้อนที่เกี่ยวกับ การขายที่ แล้วก็บวกลบคูณหารปุ๊บปุ๊บปั๊บเนี่ยเงินก้อนนี้ของผมอะ อยู่กับในบัญชีแม่เฉยๆครับก็เลยยกให้แม่ไปเลยครับแต่ว่าก็ตัดออกบาทหนึ่งเพื่อแค่ว่าให้เลขมันเป็นเลข9เลขมงคลแค่นั้นเองครับ
ให้ไปเลย เออแต่เหมือนส่วนมากเวลาบอยให้แม่จะมีเป็น9999 ตลอด
ใช่ๆผมก็จะให้เลข9ลงท้ายด้วยเลข9ครับแบบก้าวหน้าเจริญก้าวหน้าอะไรอย่างเงี้ยเป็นเลขมงคลครับแค่นั้นเองครับ
แต่ประกาศเลยว่าหน่องพัดไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเพราะอะไร
ไม่มีเพราะว่าเดี๋ยวมันชอบลง Instagram โมเมมีส่วนเกี่ยวข้องด้วย ใช่น้องอภัสก็เลยให้แยกไปครับผม
อ่า
โอเคนะ
โอเค
โอเค
ค่ะ ไปไม่ค่อยเป็นเลยนะคะวันเนี้ย
พี่บอยเดี๋ยวไทยรัฐขอขอบสั้นๆนิดนึง
เออ ได้ครับ
ดีนะวันนี้มีแมส
ไม่งั้นอะ
เขิน
มีเสีย